สวัสดีคุณผู้ชมครับผมตอนนี้ช่อง DeftSheep นะครับเปิดให้ทุกคนได้เป็น member กันแล้ว โดย member จะได้รับ badge คอร่าแองและไอโรน่ารักน่ารักไว้ต่อหลังชื่อนะครับผมตอนคอมเมนต์แล้วก็ตอนคุยใน chat stream และยังได้อีโมจิซอกกากับทอฟไปใช้อีกด้วยนะครับผมรวมถึงจะสามารถคอมเมนต์ในโพสต์ที่ผมโพสต์สำหรับสมาชิกเท่านั้นได้ด้วย จะได้เห็นเบื้องลึกเบื้องหลังที่ไม่เคยเปิดเผยที่ไหน เพียงเท่านี้คุณก็มีส่วนร่วมและสนับสนุนช่อง DeftSheep ได้มากขึ้น เพราะการ์ตูนมีให้มากกว่าความสนุก กราบสวัสดีผู้ชมอีกครั้งนะครับผมสำหรับ Sheep Talk ในวันนี้นะครับเรามาทำความรู้จักกับประเทศทั้ง สี่ ในจักรวาลอวตารกันนะครับผมโดยในแต่ละคลิปนะครับผมจะรวบรวมข้อมูลในส่วนต่างๆที่น่าสนใจของแต่ละประเทศนะครับผมมาพูดให้ฟังกัน ในคลิปนี้จะเป็นเรื่องราวของประเทศที่แข็งแกร่งด้านการทหารมากๆ ซ้ำยังมีเทคโนโลยีที่เรียกว่าล้ำหน้ากว่าประเทศอื่นๆด้วย Fire Nation หรือประเทศอัคคีนั่นเองครับ เหมือนเดิมครับผมผมจะไม่ทวนของเก่านะครับเพราะข้อมูลมันเยอะมากๆเลยถ้าไม่เข้าใจตรงไหนนะครับผมก็ลองกลับไปรับชมคลิปเก่าก่อนนะครับ เอาละครับผมเรามาเริ่มกันเลย ประเทศอัคคีคือประเทศที่ปกครองแบบราชาธิปไตย หรือก็คือมีกษัตริย์เป็นประมุขอันถูกเรียกว่า Fire Lord ประเทศนี้ยังเป็นบ้านของ Firebender ส่วนใหญ่ของโลก ตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกของแผนที่โลก แบ่งแยกออกเป็นเกาะหลายเกาะ ส่วนตัวเมืองหลวงนั้นเป็นที่รู้จักกันดีในนาม Fire Nation Capital ประเทศอัคคีมีพื้นที่การปกครองมากเป็นอันดับสองของโลก รองจากอาณาจักรปัตตภีแต่ถึงอย่างนั้นประเทศนี้ได้ถือครองอำนาจด้านเศรษฐกิจมากที่สุดในโลก โดยจุดแข็งด้านเทคโนโลยีและอุตสาหกรรมทำให้ไม่ได้มีเพียงการทหารที่เฟื่องฟูเท่านั้น แต่ยังเป็นประเทศที่นำสมัยและเผยแพร่เทคโนโลยีด้วย ก่อนที่จะเกิด Republic City ขึ้นมานั้น ประเทศอัคคีนี่เองที่เรียกได้ว่าก้าวหน้าด้านเทคโนโลยีที่สุดในโลก เป็นเรื่องที่ทราบกันดีว่าประเทศนี้เป็นผู้เริ่มรุกรานอีกสามประเทศ จนก่อให้เกิดสงครามยาวนานถึง หนึ่งร้อย ปี ในช่วงปี ศูนย์ ถึง หนึ่งร้อย เอ จี เผ่าวายุในตอนนั้นเองก็ถูกล้างบางไปจนเกลี้ยงด้วยฝีมือของประเทศนี้ ปกครองพื้นที่เป็นวงกว้างในอาณาจักรปัตตภีรุกรานไปถึงเผ่าวารี ส่งผลให้เผ่าวารีใต้นั้นเหลือ Water Bender เพียงหนึ่งคนเท่านั้น เมื่อสงครามจบลงภายใต้การนำของ Fire Lord ซูโกเขาใช้ทรัพยากรอันเหลือล้นที่ประเทศตนมีเพื่อช่วยฟื้นฟูบูรณะซ่อมแซมประเทศอื่นจากภัยสงครามริเริ่มกระบวนการบูรณะความบรรสานขึ้นมาจนก่อตั้งเป็น United Republic of Nations หรือก็คือ Republic City ในปัจจุบันนั่นเอง ประเทศอัคคีนั้นถูกคุ้มกันอยู่เบื้องหลัง The Great Gates of Azulon ที่ตั้งชื่อตามปู่ของซูโก้และอซูล่านั่นเอง หลังสงครามร้อยปีผ่านไป ประเทศอัคคียังคงถือครองตำแหน่งในสภา Republic City และยังมีบทบาทในการบริหารจัดการโลก มีกองกำลัง United Forces นำโดยนายพลไอโร เป็นผู้นำองค์กรทหารนี้เพื่อทำกิจต่างๆอันสมควร ต่อไปจะเป็นตัวประวัติเชิงลึกนะครับ ในยุคแห่งลาวาสมัยบรรพกาลชาวประเทศอัคคีรับ Fire Bending จากเต่าสิงไฟ ใช้พลังในการเข้าป่าวิญญาณไปหาอาหารและทรัพยากรต่างๆ รวมถึงป้องกันตัวด้วย จนเมื่อเต่าสิงล้มเลิกบทบาทในการปกป้องมนุษย์ ชาวประเทศอัคคีได้ตั้งรกรากกันใหม่ในฝั่งตะวันตกของโลก อย่างไรก็ตาม ชาวประเทศอัคคีนั้นก็ยังยึดถือธรรมเนียมที่สืบต่อกันมา ไม่ว่าจะเป็นการทำปศุสัตว์อย่างลูกหมูผสม และยิ่งไปกว่านั้น พวกเขายังคงทะเยอทะยานในการรู้แจ้ง ขยายพื้นที่ไปทุกหนแห่ง ถึงขนาดที่ว่ามีคนบางส่วนตั้งรกรากกันในป่าวิญญาณสุดอันตรายด้วย โดยบุคลิกของผู้นำที่เป็นนักรบเสมอ ส่งผลให้ประเทศนี้มีบุคลิกด้านทหารที่โดดเด่น ปกครองแบบจักรวรรดินิยมเรื่อยมา มนุษย์ได้ก่อสงคราม สู้รบกันเอง เกาะตะวันตกแถบนี้จึงขึ้นชื่อเรื่องการฆ่าฟัน และถูกขนานนามว่า Fire Islands ในที่สุด หนึ่งในชนเผ่าสมัยโบราณที่เหลือรอดมาจนถึงปัจจุบันนั้น มีนามว่า Sun Warriors ผู้พัฒนาวิชา Fire Bending ที่เรียนรู้มาจากมังกร แต่พวกเขาได้หลบซ่อนตัวหายไปเพราะหลีกหนีภัยสงคราม จึงไม่ได้เผยแพร่ Fire Bending ที่ถูกต้องให้โลกได้รับรู้ ไฟสงครามลามไปทั่วทุกหย่อมหญ้า ก่อให้เกิดความเข้าใจแบบผิดๆใน Fire Bending ที่ว่าต้องใช้ความโกรธและความเกลียดในจิตใจเป็นแหล่งพลัง เกิดขุนศึกหลายคนในพื้นที่ที่ต่างแข่งแย่งชิงพื้นที่กัน ชาวบ้านที่ไม่รู้อิโนอิเน่ก็โดนผลกระทบไปด้วย ทอส ขุนศึกจอมโหดได้รุกรานไปยังหมู่บ้านแห่งหนึ่ง ก่อนที่จะนำตัวเด็กออกมาจากอ้อมอกของพ่อแม่ที่ไม่ยอมให้เครื่องบรรณาการแก่เขา ทำให้ผู้หญิงผู้เป็นแม่หลายคนต้องตรอมใจตายไปตามๆกัน และหวนคืนกลับมาในคราบของวิญญาณมืด ที่ต่อมาเป็นที่รู้จักกันดีในนามเคมูริคาเกะ พวกนางหลอกหลอนทอสและพรรคพวกจนสิ้นอำนาจไป ถึงแม้กระนั้นเขาก็ได้รวบรวมเกาะอัคคีจนเป็นประเทศขึ้นมาได้ และเกิด Fire Lord คนแรก ซึ่งเป็นผู้นำของกลุ่มนักพรตไฟจากชนเผ่าบันติ จนถึงจุดหนึ่งที่ Fire Lord นั้นแยกตัวออกจากเหล่านักพรตเพื่อปกครองอำนาจการเมืองด้วยตัวเอง นำประเทศเข้าสู่ยุคแห่งจักรวรรดินิยมสืบมาจนถึงปัจจุบัน หลังจากรวมเป็นหนึ่งเดียวกันแล้ว ประเทศอัคคีกลายเป็นประเทศที่มีอำนาจและความก้าวหน้ามากที่สุด โดยเหตุที่ประเทศเกาะนี้ถูกล้อมไปด้วยภูเขาไฟที่พร้อมจะปะทุ คนบนเกาะจึงต้องปรับใช้และเอาตัวรอดอยู่ตลอดเวลา แต่ในทางกลับกัน รัฐบาลในประเทศนี้นั้นกลับมีแต่การแข่งขันเพื่ออำนาจ แม้แต่ในราชวงศ์กันเองก็ตาม หลายต่อหลายราชวงศ์รุ่งโรจน์และดับสูญไป แต่ก็ได้พัฒนาด้านวัฒนธรรมขึ้นมาด้วย จนกระทั่งถึงยุคที่สงบสุข เป็นเวลาถึงสี่ศตวรรษด้วยกัน ถึงแม้ว่าจะไม่มีสงครามก็ตาม ประเทศอัคคีก็ยังคงพัฒนาและคิดค้นวิธีในการรับมือกับข้อขัดแย้งต่างๆ วางแผนไว้ถึงขนาดที่ว่า ถ้าเกิดสงครามระหว่างอาณาจักรปัตตภีหรือเผ่าวารีจะต้องรับมือยังไง ในปี สองร้อยเก้าสิบหก บี จี ประเทศอัคคีนั้นยังมีส่วนช่วยในการบูรณะและรักษาความสงบบริเวณทะเลตะวันออกของอาณาจักรปัตตภี รวมถึงช่วยตามหาและช่วยเหลือผู้ถูกลักพาตัวไปโดยโจรสลัดประเทศที่ห้า หลังจากนี้คือยุคเจริญรุ่งเรืองของประเทศ พวกเขาปฏิวัติอุตสาหกรรมจนก้าวหน้ากว่าประเทศไหนๆ การค้าขายก็คล่องแคล่ว ในขณะเดียวกันก็ยังคงไว้ซึ่งกำลังทหารอันแข็งแกร่ง จนกระทั่งยุคของอวตารโรคุและโซซิน โรคุนั้นจำต้องเดินทางรอบโลกเพื่อรักษาสมดุลในฐานะอวตาร Fire Lord โซซินได้ขยายอำนาจทหารและกองเรือออกไปอีก อันนำไปสู่การล่ามังกรจนเกือบสูญพันธุ์ และยังปลูกฝังธรรมเนียมการใช้ความรุนแรงอย่างอัคนีไคลงไปด้วย โรคุสามารถยั้งแนวคิดของโซซินเอาไว้ได้ แต่หลังจากที่โรคุเสียชีวิตไป โซซินก็กลับไปยึดแนวทางเดิมของตัวเอง และก่อสงครามขึ้น โดยการอาศัยอิทธิพลของดาวหางโซซิน ประเทศอัคคีทำการโจมตีอารามวายุต่างๆ เพื่อหวังสังหารอวตารคนถัดไป ทำให้ชาวเผ่าวายุถูกล้างบางไป ทั้งนี้อวตารยังหายสาบสูญ ครอบครองพื้นที่ทางตะวันตกเฉียงเหนือของอาณาจักรปฐพีหลายแห่ง โซซินได้ปิดตายประวัติศาสตร์ของประเทศเขาเอาไว้ หลังประตูสุสานกระดูกมังกร เพื่อให้ประวัติศาสตร์ของประเทศ เริ่มต้นที่ยุคสมัยของเขา ปิดกั้นข้อมูลในอดีตทั้งหมดไม่ให้หลุดรอดไป ปลูกฝังความรักชาติให้กับชนรุ่นใหม่ พยายามขจัดทุกอย่างที่เห็นว่าเป็นภัยแก่ไฟร์ลอร์ด อาซูลอนสืบทอดเจตนารมณ์ของพ่อเขาต่อมานำพาประเทศสู่ยุคทอง ด้วยการปราบปราม และยึดครองพื้นที่ของอาณาจักรปฐพีและเผ่าวายุส่วนใหญ่ไว้ได้หมด ทรัพยากรต่างๆนั้นถูกนำมาใช้ประโยชน์สูงสุด พัฒนารางรถไฟ เรือกลไฟ หรือแม้แต่เรือเหาะ อาซูลอนได้ลบล้างนักพรตไฟที่ภักดีต่ออวตารที่เหลืออยู่ทิ้งด้วย สืบต่อแนวทางเดิมมายังไฟร์ลอร์ดโอไซ แต่ด้วยการกลับมาของอวตารแองและความช่วยเหลือของซูโก้ทำให้สงครามร้อยปีสิ้นสุดลงได้ หลังจากโอไซถูกจำคุก ไฟร์ลอร์ดซูโก้เริ่มกระบวนการเยียวยาจากผลกระทบของสงคราม ช่วยเหลือประเทศต่างๆ นำโลกสู่ความสงบและความรุ่งเรือง เขายังนำรากฐานเดิมของประเทศกลับมาใช้ ปลดนักพรตไฟจากพันธะทางการเมือง มุ่งเน้นการบริหารจัดการ และปราบปรามความไม่สงบแทน เขาร่วมมือกับอวตารแอง และกษัตริย์ปัตตภีเคย เปลี่ยนเขตปกครองอาคีอันเก่าแก่ให้กลายเป็น Republic City จนได้ เขาคงตำแหน่ง Fire Lord ไว้ได้นานถึง หกสิบ ปี พัฒนาความสัมพันธ์ระหว่างประเทศจนแน่นหนา และเขาก็ได้สละตำแหน่งให้กับลูกสาว อิซุมิ ในปี หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด เอ จี ประเทศอาคีนั้นยังคงแนวทางเดิม ความสงบและความสันติ หลีกเลี่ยงการรบและสงคราม ภายใต้การปกครองของ Fire Lord อิซุมิ ประเทศอาคีเป็นประเทศที่มีขนาดใหญ่เป็นอันดับสองของโลก ชาวประเทศอาคีนั้นมักมีผมดำ ไม่ก็น้ำตาล มักจะมัดผมเป็นมวยหรือหางม้า ดวงตาสีทอง เหลืองอำพัน และทองแดงปะปนกันไป สีที่หายากคือสีน้ำตาล และเทา มักมีผิวพรรณที่ขาวใส แต่ในถิ่นทุรกันดารนั้นอาจมีสีผิวที่เข้มกว่า สีของชุดมักจะปะปนกันไประหว่างสีแดงสว่าง สีแดง เหลือง น้ำตาล และดำ ตราสัญลักษณ์ประเทศอัคคีนั้นเป็นรูปเปลวไฟที่ลุกโชน ชี้ขึ้นไปด้านบนสามทาง มีปลายแหลม มักพบเห็นสัญลักษณ์นี้ได้ตามเรือรบ พาหนะ หรือเขตปกครองต่างๆ สำหรับราชวงศ์นั้นมักมีเครื่องประดับที่มีรูปร่างเดียวกันอยู่บนบริเวณศีรษะ สังคมในประเทศอัคคีเปลี่ยนไปด้วยศักดิ์ศรีและเกียรติยศ โดยเฉพาะในชนชั้นสูงและขุนนาง อัคนีไคมักถูกใช้แก้ปัญหาความขัดแย้ง แม้แต่ในราชวงศ์กันเอง ในการทำความเคารพนั้น มือซ้ายจะตั้งตรงขึ้น และกำปั้นขวาจะอยู่ด้านล่างมือซ้าย ซึ่งไม่เหมือนกับประเทศอื่น ทั้งนี้ยังมีการโค้งกันแบบทหารด้วย โดยจะไม่มีสัญลักษณ์มือ สำหรับผู้สูงศักดิ์แล้ว มวยผมถือเป็นของสูง ห้ามมิให้ผู้ต่ำศักดิ์กว่าสัมผัสเด็ดขาด แต่ถ้าแพ้การดวลอัคนีไคแล้วก็จะต้องทำการโกนผม เพื่อเป็นสัญลักษณ์แห่งความอ่อนแอ การถูกตัดมวยผมออกไปนั้น ถือว่าไม่ต่างจากการถูกฆ่าเลยก็ว่าได้ ประเทศอัคคีเป็นประเทศที่ขึ้นชื่อเรื่องความเท่าเทียมทางเพศมาอย่างยาวนาน แทบไม่มีขีดจำกัดของแต่ละเพศเลย ทั้งสองเพศได้รับการศึกษาที่เท่าเทียม แม้แต่ในตำแหน่งทหารชั้นสูงเองก็ยังมีผู้หญิงอยู่เช่นกัน ถึงแม้กระนั้นไม่ค่อยปรากฏ Fire Lord ที่เป็นผู้หญิงสักเท่าไหร่ แต่พวกเธอก็ไม่ได้ปกครองด้อยไปกว่า Fire Lord หลายๆคนเลย ในส่วนของอาหารการกิน ส่วนใหญ่จะประกอบไปด้วยเส้นก๋วยเตี๋ยว เนื้อสัตว์ ข้าว กะหล่ำปลี ชา และถั่วลิ้นจี่ อาหารและขนมเองนั้นก็มักจะมีรสเผ็ด ชาวประเทศอัคคีบริโภคเนื้อสัตว์จำนวนมาก และยังมีฟาร์มเป็นของตัวเองซะส่วนใหญ่ น้อยคนนักที่จะเป็นมังสวิรัติ น้ำชาเองก็เป็นที่นิยมโดยทั่วไป ทั้งนี้ชาในประเทศนี้นั้นเป็นชาสมุนไพรและชาเครื่องเทศ ประเทศอัคคีมีประวัติด้านศิลปะการแสดงมาอย่างยาวนาน และยังเป็นที่นิยมของผู้คนที่นี่ด้วย ไม่ว่าจะชนชั้นล่างหรือชั้นสูง ก็มักจะหาเวลาว่างไปรับชมการแสดงอยู่เสมอๆ Fire Day Festival หรือเรียกสั้นๆว่า Fire Festival เป็นเทศกาลที่จัดขึ้นเพื่อระลึกถึงวัฒนธรรมของประเทศ สำหรับผู้คนที่ห่างไกลบ้าน เทศกาลนี้ยังเป็นที่รู้จักและถูกจัดขึ้นแม้ในอาณาจักรปัตตภีก็ตาม โดยมีระยะเวลาประมาณ สองถึงสาม สัปดาห์ ในงานมักมีการแสดงระบำสวมหน้ากากคล้ายกับคาบุกิ ขายขนมพื้นบ้าน การแสดงหุ่นเชิด จัดดอกไม้ไฟ หรือแม้แต่มายากล ทั้งนี้ก็ยังมีกิจกรรมชวนเชื่อให้ภักดีและรักชาติเช่นกัน ตัวอย่างเช่น ละครหุ่นสำหรับเด็กเกี่ยวกับ Fire Lord ฮีโร่ของพวกเขา แต่ละประเทศนั้นได้รับอิทธิพลจากฤดูต่างๆอย่างชัดเจน ฤดูประจำประเทศอัคคีก็คือฤดูร้อน ซึ่งอากาศที่ร้อนมีส่วนช่วยในการเพิ่มพลังในการ Fire Bending เด็ก Fire Bender ส่วนใหญ่เองก็เกิดในฤดูร้อน ในด้านของการทหารนั้นต้องบอกเลยว่าเยอะมาก เป็นประเทศที่มีกำลังทหารแข็งแกร่งที่สุดในสี่ประเทศ นอกจากทหารราบและกองเรือรบก็ยังมีหน่วยพลธนูฝีมือฉกาจยูยานอาร์เชอร์ส จากคำของนายพลเฉาเขากล่าวไว้ว่าพลธนูเหล่านี้สามารถยิงธนูตรึงแมลงวันไว้กับต้นไม้จากระยะร้อยหลาได้โดยที่แมลงวันไม่ตาย ทัพอากาศก็มีตามที่ได้เห็นกัน และยุทโธปกรณ์ที่ไม่เหมือนใคร สว่านยักษ์ที่หมายจะเจาะกำแพงบาซิงเซนั่นเอง ข้อมูลก็จะประมาณนี้ครับผมสนุกกันไหมครับ ตอนนี้ช่อง DeftSheep นะครับผมเปิดให้สมัครสมาชิกกันได้แล้วนะครับผมกดปุ่มจอยข้างๆปุ่ม subscribe นะครับผมข้างล่างนี้เพื่อรับสิทธิพิเศษนะครับผมเฉพาะสมาชิก และยังเป็นการสนับสนุนเจ้าของช่องด้วยนะครับผมคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์เอาไว้นะครับ ถ้าชอบก็ฝากไลค์แชร์ Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมผิดพลาดประการใดไปก็ต้องขออภัยด้วยครับสำหรับตอนนี้ขออนุญาตลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ